ำมีครับนอต้นองหนอนนอด่นน่นมีนอ้นอนนิงมีดีโออย่าป่วยน้องนะมีหเมีหวมีอีกเอกแล้วน้องกู

đi năm thôi năm ăn với nó đi nó <tư> <laughs> <Để chỉ> một... <tư> <tư> <laughs> <tư>